สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีลูกค้ามาหน้าร้านอีกแล้ว ลูกค้าเนี่ยเคยสั่งชุดกรีดลายไปใช้แล้วนะคะ วันนี้ก็เลยขอมาดูหน้าร้านหน่อย ตอนนี้นะคะ พี่ช่างก็กำลังจะประกอบเครื่องปาดปูนเพื่อสาธิตการใช้งานนะคะ อย่างแรกไปดูวิธีการสตาร์ทเลยค่ะ ก่อนจะสตาร์ทนะคะ ก็ดึงสายให้ตึงก่อนนะ ไม่ใช่ว่ากระชากเลยนะ เดี๋ยวสายขาด เดี๋ยวให้ลูกค้าลองทดสอบการใช้งานบ้างนะคะ คันเร่งเนี่ยก็จะอยู่ตรงแฮนด์เลยนะคะ
ก็ประมาณนี้นะครับ พอดีจับอยู่ตรงนี้ครับที่เดียว ขาดบนแบบ เราเวลาเราเราประคองเดินถอยหลัง
ก็ต้องช่วยมันหน่อย
ใช่แต่นิดเดียวครับแต่แรงคนหน่อยเดียวครับแค่ประคองไม่ให้มันไปซ้ายขวา
ช่วยจับแฮนด์ ช่วยจับแฮนด์ประคองแฮนด์
แค่เราลากมา บนแบบถ้าเราเคลื่อนย้ายก็อย่าไปขวมเครื่องลงนะครับ
อืมอืม
มันจะสตาร์ทยากแล้วควันจะออกอ่าเวลาเราจะถ่ายน้ำมันเครื่องอะอุ่น warm เครื่องสักสามสี่นาทีเราค่อยเทออก มันถึงจะออกหมด น้ำมันเครื่องก็เติม ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิลิตรนิดเดียวแก้วแก้วกุ้งเรานี่ครับ หน่อยเดียว ดูแลง่ายๆครับเครื่องพวกนี้ถ้าดูแลเรื่องน้ำมันเครื่องพวกนี้ เครื่องมันจะสตาร์ทติดง่าย เวลาใช้งานจะไม่ค่อยมีปัญหาครับ เวลาเคลื่อนย้ายเหมือนกันครับ ให้อยู่ระยะนี้หรือไม่ก็นอนเครื่องไปเลยครับ เวลาเก็บหน้างาน
อันนั้นอย่างน้อยก็สองคนน่ะในกล่องถุงเนี่ย
อย่างน้อยสองคน
ช่วย
ถ้าสองคนไม่ไหวก็สี่คน
ซ้ายขวาลากออกค่ะ อันนี้คนเดียวเดินถอยหลังลากเลย แล้วก็ใช้ตัวนี้ปาดเก็บอีกรอบนึง
แต่ใบใบยาวมันหนาหนากว่านี้ไหม
ก็ประมาณเนี้ยค่ะ แต่อันนี้เอามาสาธิต
แล้วมันจะไม่มันจะไม่อ่อน
ไม่ค่ะพี่ เราส่งมาทั่วประเทศเขาก็ ยังไม่มีปัญหาฉีกขาดอะไรเลยพี่ใช้เป็นปีสองปีก็ยังมีอยู่
ตอนแรกนะคะ ลูกค้าเนี่ยตั้งใจจะมาดู บี เอฟ เอส ที แต่ไหนๆก็มาถึงหน้าร้านแล้วเนี่ยก็เลยจัดเครื่องปาดปูน เค เอส ที แอล พร้อมใบปาดห้าเมตรยี่สิบไปด้วยเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณช่างสำลิดด้วยนะคะ หน้างานเนี่ยอยู่ที่หลังบขสเก่าโคราชค่ะ มาบ้าน เอ็น บี ที่เดียวเนี่ยได้อุปกรณ์ครบพร้อมไปลุยหน้างานเลยค่ะ ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจสินค้าของบ้าน เอ็น บี สามารถ contact กับคุณมิตรบจก เอ็น บี ตาม ไอ ดี ไลน์นี้ได้เลยค่ะ หรือสนใจสอบถามติดต่อกับแอดมินผ่าน ไลน์แอดนี้ได้เลยค่ะ ไปดูพี่ๆขนของขึ้นรถก่อนนะคะ แล้วคลิปหน้ามาพบกันใหม่ค่ะ
โอ้ยแม่งโคตรเหนื่อยเลย อยู่กรุงเทพนั่งกินเหล้าอย่างเดียวก็ดีอยู่แล้ว